กราบสวัสดีท่านอาจารย์พัสกรนะครับ วันนี้พวกผมจะมารายงานความคืบหน้าของ Final Project กันนะครับ ผมจะมาอธิบายงานส่วนที่ทำไปแล้วคือศึกษาค้นคว้าข้อมูลของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้และได้เริ่มสั่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อวงจรโปรเจกต์ชื่อว่าระบบตรวจจับแก๊สและระบายอากาศอัตโนมัตินะครับ อันดับแรกที่ได้ทำคือการต่อตามอุปกรณ์ที่เราได้สั่งไป และทำการ Simulation ในโปรแกรม Tinkercad นะครับ ได้ลองถูกและลองผิดในการต่อวงจร จนวงจรเสร็จสิ้นแล้วในที่สุดนะครับ จากนั้นทำการสร้าง flowchart ของการทำงานโดยรวมทั้งหมดของโปรเจกต์และ flowchart ของ Arduino ทำการสร้างโค้ดที่ใช้กับ Arduino ขึ้นมา ตอนนี้คิดว่าการดำเนินการทำโปรเจกต์นี้ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของงานทั้งหมดแล้วครับ ส่วนที่เหลือที่ต้องทำเพิ่มก็คือ การลงมือต่อวงจรให้ใช้งานได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพ และไม่เกิดข้อผิดพลาดใด ๆ ครับผม
อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ หนึ่ง. พัดลมระบายอากาศครับ สอง. resistor สองร้อยยี่สิบ โอห์ม สอง ตัวครับ สามเค หนึ่ง ตัว หนึ่ง หนึ่งเค หนึ่ง ตัวครับ อันอันที่ สาม ก็คือ gas sensor นะครับ ส่วนที่ สี่ power sup- power supply นะครับ ห้า โวลต์ ห้า red L E D green L E D ครับ อย่างละ หนึ่ง หลอด หก D C motor เจ็ด MOS transistor หรือ MOSFET นะครับ แปด ไดโอดครับ เก้า บอร์ด Arduino ครับ แบบจำลองซิมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเขียนโค้ดก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับ อ่า ประมาณนี้
Flowchart การทำงานโดยรวมของโปรเจกต์นะครับ ผมใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Flowgorithm ในการสร้าง Flowchart นะครับ เริ่มต้นด้วยฟังก์ชัน main ต่อมาเป็น declare integer gas volume declare integer threshold ต่อไปเป็นคำสั่ง assign threshold เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ต่อไปเป็น while loop นะครับ อันนี้เป็นทำงานถ้าตรวจจับแก๊สมันจะจบการทำงานทันที ถ้าตรวจจับแล้วไม่มีแก๊สก็จะทำงานซ้ำตลอดไปครับ โดยผมจะตั้งชื่อ while loop ว่า ศูนย์ น้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ ขา true นี่จะเป็น output enter gas volume input แล้วด้วย gas volume ส่วนขา if นะครับ คือ ตั้งชื่อได้ว่า gas volume มากกว่า threshold ไปขา true ของ if นะครับ จะ output ด้วย L E D red on buzzer on motor servo on exhaust fan on สุดท้ายก็เป็นการแจ้งเตือนคือ gas detect นะครับ ส่วนขา false ของ if นะครับเป็น output L E D green on buzzer off motor servo off exhaust fan off ไปเป็นการแจ้งเตือนก็ safe ครับ คือสถานะปกติก็จะวนขึ้นไปที่ while loop แล้วก็จบการทำงานครับ ส่วน flowchart การทำงานส่วนของโปรแกรมของ Arduino นะครับ ฟังก์ชัน main นะครับ เริ่มต้นก็ integrate gas volume integer threshold assign threshold เท่ากับสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิม แล้วก็ output เป็น L E D green on L E D red off buzzer off gas servo off exhaust fan off เมื่อเราทำการรันหรือว่าดำเนินโปรแกรมนะครับ มันก็สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นมาก่อน ส่วนฟังก์ชันก็เหมือนกันครับ คือเราใช้ while loop ตั้งชื่อว่า ศูนย์ น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ขา true ก็จะเป็น output enter gas volume แล้วก็ input gas volume ครับ if ก็เหมือนกับ flowchart การทำงานโดยรวมนะครับ ซึ่งการทำงานทั้งหมดนี้ก็จะคล้ายๆกันครับ เปลี่ยนแค่ว่าตอนเริ่มโปรแกรม L E D green จะ on L E D red off buzzer off gas servo off คือถ้าตรวจจับไม่เจอแก๊ส มันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆ ถ้าตรวจเจอแก๊ส มันก็จะทำการรันคำสั่งให้ L E D หรือว่า gas servo เปิดการใช้งานกับกับพัดลมครับ